ประเทศไทยเขาบอกก็ถูกจัดอันดับ ให้เป็นสุดยอดจุดหมายปลายทางยอดนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย เขาบอกว่ามาจากสื่อคือ บี บี ซี News Research สื่อ บี บี ซี เนี่ยเป็นสื่อของอังกฤษนะครับ เรียกว่าอันดับหนึ่งของโลกเลยล่ะ เขาก็ไปสำรวจความคิดเห็นของคนที่ติดตามข่าวสารของ บี บี ซี เนี่ยแหละครับหมื่นกว่าคนเลยนะ เขาก็พาดหัวแบบนี้เลยเนี่ยผมไปเอาข้อความเข้ามาเลยนะครับ ให้เห็นว่านี่เป็นข่าวสารที่มาจากสื่อของต่างประเทศเลย บอก Thailand is most popular destination in Southeast Asia Thailand เนี่ยคือจุดหมายปลายทางที่เป็นที่นิยมที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ for travelers นะครับ from North America and Europe สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากอเมริกาเหนือและยุโรป ใช้คำนี้เลย Thailand is seen as a country for romance healing and escape Thailand นี่ก็คือว่ามีภาพที่เป็นประเทศที่แบบโรแมนติก คู่รักเหมาะกับการมาเที่ยว หรือจะมาเพื่อสุขภาพมานะครับพักผ่อนก็ได้ และต้องการที่แบบจะหนีจากความจำเจ เรื่องการทำงานอยากจะปลดปล่อยมาประเทศไทยครบเลย โอ้โห นี่ ปรากฏว่าเขา search หาคำในประเทศไทยมากที่สุด ประเทศไทยเรานิยมที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีอยู่ สิบ ประเทศ นะครับ นอกจากนี้คนในยุโรปและอเมริกาเหนือที่ตั้งใจ ว่าจะมาเที่ยว นะครับใน Southeast Asia เนี่ยปรากฏว่า ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่ายังไงต้องมาประเทศไทย พูดง่ายๆว่าคนจากยุโรปและอเมริกาเหนือเนี่ยจะมาอาเซียน สิบ ประเทศเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะมาประเทศไทย ที่สำคัญนะครับ บี บี ซี News Research เนี่ยเขาบอกว่าชาวยุโรป สี่ใน ห้า เลยนะครับท่านผู้ชมวางแผนจะมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอีก หก เดือนสำรวจนักท่องเที่ยวนะคนที่ตั้งใจว่าจะมาเที่ยวแล้วนะคนยุโรปเนี่ยสี่ในห้าคนเลยนะท่านผู้ชมตั้งใจจะมาแถบนี้ในอีกไม่เกินครึ่งปีแต่สิ่งสำคัญนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อเมริกาเหนือเขาบอกว่าเวลาเขามาเที่ยวแถบ Southeast Asia เนี่ยนะครับมาเที่ยวประเทศไทยเขาจะเน้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและความยั่งยืนนะท่านผู้ชม เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับบอกว่าจะมาเที่ยวการเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและมรดกที่เป็นเอกลักษณ์นั่นหมายความว่ามาเที่ยวประเทศไทยเขาอยากจะเห็นวัฒนธรรมไทยการแต่งกายเรื่องอาหารนะครับเรื่องความเป็นอยู่บ้านเรือนต่างๆเรื่องวัดวาอารามที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยคือไปประเทศอื่นก็ไม่เจอแบบนี้และ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าเน้นการท่องเที่ยวแบบรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ไปบุกรุกไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ไปบุกรุกชุมชนการท่องเที่ยวนะกับชุมชนกับสิ่งแวดล้อมต้องควบคู่กันไปสิ่งสำคัญครับท่านผู้ชมข้อมูลของททท.เนี่ยเขาบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดทั้งปีเนี่ยนักเที่ยวจะแตะประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวก็มีการคาดการณ์ครับว่าภายในปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ สองจุดสาม ล้านล้านบาท ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าก่อนจะมีการระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยประเทศไทยเราก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ประมาณสัก สาม ล้านล้านบาทนี่แหละ นักเที่ยวเฉลี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านคน ประเทศไทยเนี่ยนะท่านผู้ชมครับเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมากเป็นอันดับสองของเอเชียนะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมถึง สอง มกราคมเนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะครับประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะมีนะครับนักท่องเที่ยวประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านคนครั้งพูดง่ายๆบางคนอาจจะเที่ยวหลายครั้ง <laughs> ในช่วง สองสาม วันเนี่ยสร้างรายได้ครับประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม วันเนี่ยท่านผู้ชมมีรายได้ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท โอ้โห แล้วก็อัตราเข้าพักเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับของโรงแรมต่างๆนะครับมากที่สุดเนี่ยนะครับเป็นภาคเหนือ นะครับรองลงมาเป็นตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับดูจากเปอร์เซ็นต์การเข้าพักโรงแรมแล้วก็ที่พักต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้กำลังโดดเด่นมากคาดการณ์ว่าปีหน้าแม้ว่าประเทศจีนจะโอเพนอะไรยังไงหรือว่ามีข้อแม้ไงแต่ว่าเชื่อว่านักเที่ยวก็จะเยอะขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาคึกคักเต็มตัวสิ่งสำคัญก็อย่างที่บอกเลยครับข้อมูลจาก บี บี ซี News Research เนี่ยนะครับว่าชาวยุโรปนะเฉพาะชาวยุโรปเนี่ยเขาอยากจะมาเที่ยววัฒนธรรมเที่ยวดูขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นของไทยแท้ๆและไม่ไปเห็นที่ไหนนะครับรวมถึงเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับต้องไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม นะครับการท่องเที่ยวชุมชนสิ่งแวดล้อมธรรมชาติต่างๆต้องควบคู่กันไปนะครับท่านผู้ชมครับ